ว่าตลาดเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย อ้าปล่อยอ่ะ <laughs> ตลาดโอ๊ะป่อย ตลาดโอ๊ะป่อย โอ๊ะป่อยโอ๊ะป่อย บ้านข้าวมันไก่บ้านข้าวมันไก่ เอาเปล่า ข้าวมันไก่ เนี่ย เอาเปล่า เงี้ยว พูดตลาดอะไร
ตลาดดงทอง
ไม่ใช่
ตลาดไม่รู้เป็น
ไม่ใช่พูดดีๆ
ตลาดไม่รู้อ่ะ
โอ้
โอ้แปง
โอ้ปล่อย
โอ้ไป
โอเค อันนี้ต้องซื้ออ่ะ ไม่อร่อยเอามาคืนนะ <laughs> บ้าบิ่นกับข้าวเหนียวหมู
รถนะ
ว้าว กลับบ้านแล้ว บาย
ต้นอยู่
ทำไมอ่ะ
เกือบเลย
เฮ้ยเกือบเลยเหรอ
เกือบล้ม
เกือบล้มเลยเหรอ
จ่าเบียก
อุ้ย
ยาย
ไฟแดง ปีด บ้าบอ นิวขับรถไปไหนเนี่ย นะนิวขับรถไปไหน
ไปจีเจ
ซีเจเหรออ๋อซีเจอยู่ข้างหน้านู่นเนาะ